ประชาชนทั่วประเทศจริงๆครับ กรี๊ดจนถึงในที่นั่งเลยนะครับเอาละครับเพราะฉะนั้นนะครับ รางวัล Popular Vote สาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม จะต้องเป็น อันดับ2จากที่เสนอเข้าชิงนะครับ รางวัลนี้จะเป็นของใครจาก4คนที่เหลือ เพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดอีกผมขอเชิญคุณไนกี้นิธิดลป้อมสุวรรณเป็นผู้เชิญดอกไม้นะครับและเรียนเชิญ คุณเชษฐ์ชัยหยอดอีกสักครั้งหนึ่งครับบรรณาธิการอำนวยการเครือเนชั่นเป็นผู้มอบดอกไม้ครับ ฟังให้ดี ไล่ รางวัล Popular Vote สาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมได้แก่ ผมไม่รู้จักชื่อจริงเขาจริงๆ คุณสาธิดา เป็นน้องเอมนะครับที่ได้คะแนนโหวตมาเป็นอันดับ2นะครับรองจากน้องกันครับ ยินดีกับน้องเอมครับ เชิญรับรางวัลและก็กล่าวถึงความยินดีปรีดาในครั้งนี้
สวัสดีนะคะ แนะนำตัวก่อนเลยแล้วกัน สวัสดีค่ะ aim af11 นะคะ ก็ จะบอกว่า ตั้งแต่ได้เข้าชิงในสาขานี้นะคะ ก็ขอบคุณแล้วก็ได้เมื่อวานได้ทวิตบอกแฟนๆไปแล้วว่ารางวัลอันเนี้ยไม่ใช่ของเอมหรอก เอมเห็นทุกๆคนเหนื่อยมากๆ ทุกๆคนตั้งใจเพื่อจะให้เอมมายืนบนเวทีนี้นะคะ เอมก็เลยอยากจะมอบรางวัลนี้ให้กับทุกๆคนเหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ขอบคุณครอบครัว AF ของพวกเรานะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็เติบโตไปด้วยกันเนาะรักมากๆเลย ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยครับ ทำไมพอเราพูดไม่ค่อยดีอย่างนี้ ขอบคุณมากครับ แหมพูดดีจริงๆอยากพูดได้แต่พูดบ้าง เอาละครับต่อไปเลยดีกว่านะครับสุด